สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกท่านเลยนะคะ วันนี้กลับมาเจอเจอกับเซลล์รุ้งอีกเช่นเคยนะคะพี่ๆค่ะที่ปรึกษาด้านการขายค่ะของบริษัทเพชรยนต์นะคะ วันนี้เซลล์รุ้งอยู่ที่เพชรยนต์สำนักงานใหญ่นะคะ ซอยเสรีไทย หกสิบแปด แยกที่หนึ่งเขตมีนบุรีกรุงเทพนะคะ วันนี้นะคะเซลล์รุ้งจะพาพี่ๆนะคะมาชมรถสวยนะใช้งานคันนี้ได้ตัวท็อปสุดสีหายากค่ะ กับ Toyota Camry นะคะคันนี้ได้เครื่อง สองจุดห้า นะคะ Hybrid Premium รถปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะคุณพี่ขากับราคาตั้งขายคันนี้นะคะ เพียง เก้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะคะคันนี้จัดยอดเต็มฟรีดาวน์ได้ผ่อนเริ่มต้นเพียงประมาณ หมื่นห้าพัน เท่านั้นนะคะสำหรับเรทฟรีดาวน์ใครที่กำลังมองหารุ่นนี้อยู่นะบอกเลยคันนี้คุ้มสุดๆไปเลยค่ะสำหรับภายนอกภายในคันนี้จะเป็นยังไงเดี๋ยววันนี้เซลล์รุ้งพามารีวิวนะคะสำหรับคันนี้นะคะบอกได้เลยค่ะ คุ้มค่าคุ้มราคามากๆใครที่ถูกใจรีบติดต่อมาได้เลยงานที่เบอร์โทร ศูนย์ เก้า เจ็ด สอง ห้า หนึ่ง เจ็ด สี่ สาม ห้า นะคะในส่วนของคันนี้นะคะได้ในส่วนของโลโก้โตโยต้านะเป็นโครเมียมแล้วเรียบร้อยนะคะมาพร้อมในส่วนของไฟหน้านะคะคันนี้ได้ไฟแบบโปรเจคเตอร์นะคะดวงใสๆแก้วๆไม่มีรอยแตกรอยขูดรอยขีดรอยร้าวนะคะคันนี้ตัดหมอกมีให้เรียบร้อยนะคะพร้อมเซ็นเซอร์คู่หน้ามาให้แล้วนะคะฟังก์ชันคันนี้ครบจริงๆค่ะคุณพี่ขาสำหรับคันนี้นะคะได้ในส่วนของล้อนะคะที่เป็นล้อแม็กเดิมๆจากศูนย์นะคะและยาง Bridgestone นะคะยาง Bridgestone ปียี่สิบสี่นะคะคันนี้ใช้งานได้ยาวๆเลยนะคะคุณพี่ขาในส่วนของคันนี้นะคะเอ่อที่เขาเรียกว่าเป็นฟิล์มยางนะคะเราดูแลให้นะคะคุณพี่ขาไม่ต้องห่วงเลยคันนี้กุญแจเป็น keyless นะคะใช้งานได้ยาวๆเลยนะนี่กุญแจเป็น keyless นะคะมีให้แล้วเรียบร้อยนะกระจกมองข้างนะคะคันนี้ได้เป็นแบบพับเก็บนะคะคุณพี่ขาเป็นระบบไฟฟ้าแล้วเรียบร้อยนะใครที่กำลังมองหานะรถหรูนะคะสไตล์ผู้บริหารเกรดพรีเมียมนะคะคุณพี่ขาฟังก์ชันครบครบนะคะและได้ตัวท็อปนะที่เพชรยนต์หันราคาให้แล้วนะคะคันนี้นะบอกได้เลยออกห้างป้ายแดงล้านเจ็ดล้านแปดเลยนะคะคุณพี่ขาที่เพชรยนต์หันราคาให้เหลือเพียง เก้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะคะสำหรับภายในคันนี้นะคะก็บอกได้เลยค่ะอุปกรณ์ครบครันจริงๆสำหรับดีไซน์นะคะคันนี้สวยหรูสไตล์ผู้บริหารจริงๆนะคะภายในตกแต่งด้วยสีเบจนะคะนี่ นะสีเบจสวยๆแบบนี้นะคะสำหรับเบาะนะคะคันนี้ได้เบาะคู่หน้าปรับไฟฟ้าแล้วเรียบร้อยนะคะคุณพี่ขาปรับไฟฟ้าได้แปดทิศทางนะแล้วก็ในส่วนของเบาะนะคะก็จะมีในส่วนของนี้เลยนะคะแอร์นะคะติดเบาะนะบอกเลยเวลาพี่ๆนั่งนะคะมาร้อนๆนะเปิดแอร์ติดเบาะเนี่ยคือเย็นฉ่ำเลยนะคะในส่วนของโครงสร้างนะคะพาพี่ๆมาชมนิดนึงจากพี่ๆจ๋าโครงสร้างนะคะคันนี้นะนี่พามาชมเสาบีนะโครงสร้างคันนี้ได้โครงสร้างหลักโครงสร้างเดิมเลยนะคะน็อตไม่มีขันไขขยับทุกอย่างเดิมๆเลยนะคะคันนี้สวยจริงๆใครที่กำลังรออยู่นะพี่น้ำมีไม่กี่คันเท่านั้นถ้าสีเนี้ย ท็อปสุดเลยแล้วก็ rare สุดๆเพราะมีคันเดียวนะคะในส่วนของโครงสร้างฝั่งประตูเนี่ยก็โครงสร้างหลักโครงสร้างเดิมนะคะทุกอย่างเดิมๆแล้วก็ในส่วนของช่องเก็บขวดน้ำแก้วน้ำนะคะเก็บเอกสารคันนี้มีมาให้นะคะพาพี่ๆมาชมกันต่อนะคะสำหรับด้านหลังกันบ้างนะคะว่าด้านหลังคันนี้จะเป็นอย่างไรนะคะก็บอกได้เลยค่ะอุปกรณ์เขาให้มาครบครันจริงๆพี่นะคะไม่ติดเลยนะคะสำหรับอุปกรณ์เขานะคะครบครันจริงๆสำหรับด้านหลังนะคะนี่ให้ชมเลย นะดีไซน์กว้างขวางแบบนี้นะคะ ในส่วนของเบาะนะคะคันนี้ก็บอกได้เลยนะ เป็นเบาะที่ฟังก์ชันแบบเขาเรียกว่าท็อปเลยอะนะคะ ตัวท็อปเลยก็คือฟังก์ชันเขาจะมีในส่วนของเบาะปรับไฟฟ้าให้แล้วเรียบร้อยนะคะ ด้านหลังเนี่ยจะเป็นปรับไฟฟ้านะคะนี่ปรับเบาะไฟฟ้าแล้วก็จะมีในส่วนของการควบคุมเครื่องเสียงจากด้านหลังม่านไฟฟ้านะคะ ด้านหลังมีมาให้แล้วเรียบร้อยนะ แล้วก็ด้านหลังนะคะมีในส่วนของ แอร์นะคะ แล้วก็ช่องเสียบสาย ยู เอส บี มาให้แล้ว สอง ช่องเรียบร้อยนะ คันนี้เกรดพรีเมียมพี่ ใครที่ชื่นชอบนะ รีบโทรเข้ามานะคะ คุณพี่ขามีคันเดียวเท่านั้นนะ สีพิเศษหายากนะคะ ภายในสีเบจนะ คันนี้นะคะได้ในส่วนของประตูด้านหลังเนี่ยมีในส่วนของที่เขาเรียกว่าเป็นเอ่อม่านนะคะ ด้านหลังมีมาให้เนาะ ช่องวางขวดน้ำแก้วน้ำมีให้นะ พร้อมกระจกออโต้รอบคันเลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะ มาดูต่อนะคะสำหรับด้านท้ายกันบ้างค่ะ ด้านท้ายคันนี้นะคะ ก็บอกได้เลยค่ะ คุณพี่ฟังก์ชันครบจริงๆนะ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของกล้องถอยนะคะ คุณพี่เซ็นเซอร์ถอยนะ คันนี้มีมาให้แล้วเรียบร้อยถึง สี่ จุดเลยนะคะ กล้องถอยพร้อมเรดาร์มีมาให้นะคะ มาพร้อมไฟท้ายนะ ไฟท้ายคันนี้ได้เป็นไฟท้ายแบบ แอล อี ดี Light Guiding นะคะดวงแดงๆโตๆใสๆไม่มีรอยแตกรอยขูดรอยขีดรอยร้าวเลยนะคะ ไฟเบรกดวงที่ สาม คันนี้มีมาให้แล้วเรียบร้อยนะคะ คุณพี่ขามาพร้อมในส่วนของด้านหลังค่ะ ด้านหลังคันนี้นะ บอกได้เลยมีในส่วนของถาดรองมาให้นะคะ ถาดรองคันนี้มีมาให้แล้วเรียบร้อยนะ แล้วก็ในส่วนของชุดซ่อมยางนะคะนี่ อ่ะเปิดให้ดูเลยนะคะ ชุดซ่อมยางฉุกเฉินอะไหล่แม่แรงนะคะคันนี้มีมาให้ครบถ้วนนะ บอกได้เลยคันนี้นะคะ ใครที่ได้ไปนะไม่มีเสียใจแน่นอนนะ เพราะว่าสีเนี่ยเป็นสีแท้สีเดิมนะ คุณพี่นะ เป็นสีพิเศษสีหายากนะพี่นะนานๆทีจะเข้ามานะคันนี้ rare item ใครที่ชื่นชอบแคมรี่รุ่นนี้นะคะ รีบติดต่อได้เลยค่ะ เพราะพี่ได้ตัวท็อปด้วยนะคะพามาชมกันต่อนะคะสำหรับภายในตัวรถกันบ้างนะคะ ว่าภายในตัวรถคันนี้จะเป็นอย่างไรนะคะ ขออนุญาตพาพี่ๆนะ มาลองสตาร์ทรถกันนะคะสำหรับการสตาร์ทรถนะคะคันนี้จะมีในส่วนของปุ่ม power นะคะนี่นะอยู่ทางด้านขวามือนะคะ นี่ขออนุญาตปรับให้นิดนึงนะคะ นี่นะคะ อันนี้คือสตาร์ทแล้วเรียบร้อยนะคะ นี่ สวยๆ แบบนี้ค่ะคุณพี่ คันนี้ตัวท็อปนะแจ้งอีกทีตัวท็อปตัวไฮบริดนะ อัตราการประหยัดน้ำมันนะคะคันนี้อยู่ที่ประมาณเอ่อยี่สิบ กว่าโลลิตรเลยนะคะ คุณพี่ขายี่สิบ บวกเลยนะคะ คุณพี่สำหรับใครที่อยากได้แคมรี่รถหรูสไตล์ผู้บริหารดีไซน์สวยประหยัดน้ำมันลุงแนะนำคันนี้พี่ มีคันเดียวเท่านั้นพี่ได้ตัวท็อปไปเลยนะคะสำหรับคันนี้พามาดูในส่วนของหน้าจอเรือนไมล์ก่อนเลยนะคะ หน้าจอเรือนไมล์คันนี้ไมล์เป็นไมล์แท้ไมล์เดิมค่ะไม่มีกลับไมล์กอไมล์นะไมล์คันนี้อยู่ที่ หนึ่งแสนสามหมื่นโลนะคะไมล์เป็นไมล์แท้ไมล์เดิมนะคะมาพร้อมในส่วนของนี่เลยนะปุ่ม Traction Control กระจกออโต้สี่บานนะคะควบคุมกระจกนะคะทั้งหมดสี่บานเรียบร้อย ที่เปิดปิดกระจกไฟฟ้าที่เซ็ตระบบการนั่งคันนี้มีมาให้แล้วเรียบร้อยนะคะ มาพร้อมในส่วนของพวงมาลัยนะคะด้านหลังมี paddle shift มานะคะพวงมาลัยคันนี้ได้เป็นพวงมาลัยแบบ multifunction นะคะไม่ว่าจะเป็นการ เพิ่มเสียงนะคะขออภัยเพิ่มเสียงลดเสียงนะคะปรับเสียงวิทยุนะคะคันนี้หรือจะเป็นในส่วนของการแจ้งเตือนออกนอกเลนนะคะกะระยะนะคะในส่วนของด้านหน้าเนาะความเร็วด้านหน้าคันนี้ก็มีมาให้แล้วเรียบร้อยนะคะในส่วนของด้านหลังนะคะในส่วนของตัวพวงมาลัยเนี่ยก็จะมีในส่วนของนี้เลยนะคะเออเขาเรียกว่าเป็นที่ปรับนะคะในส่วนของพวงมาลัยนะนี่นะคะที่ปรับนะคะสูงต่ำนะของพวงมาลัยคันนี้มีให้นะคะนี่บอกเลยนะคะคันนี้ top top แบบนี้สวยๆแบบนี้ใครที่ชื่นชอบนะรีบติดต่อหาเซลล์รุ้งเลยพี่คันนี้มีคันเดียวพี่ได้สีเบจสวยๆนะคะพามาเปิดถึงในห้องเครื่องห้องตัวรถแล้วเรียบร้อยนะคะคันนี้พี่ๆใครที่ดูเนี่ยตัดสินใจได้แน่นอนพามาชมกันต่อนะคะสำหรับในส่วนของคอนโซลกลางนะคะคอนโซลกลางค่ะคันนี้นะก็จะได้ในส่วนของลำโพงนะคะที่เป็นลำโพง เจ บี แอล ทั้งคันค่ะถ้าเป็นตัวท็อปเท่านั้นนะถึงจะได้ในส่วนของลำโพง เจ บี แอล ทั้งคันนะคะในส่วนของหน้าจอคันนี้ได้เป็นหน้าจอ touch screen นะคะมีในส่วนของที่เขาเรียกว่า Apple CarPlay Android Auto นะคะเปิด map ได้ด้วยนะคะคุณพี่ขาแอร์เนี่ยคันนี้ก็ได้เป็นแอร์แบบอัตโนมัตินะคะคุณพี่นะสามารถปรับอุณหภูมิได้นะคะถัดมานะคะด้านล่างเดี๋ยวขออนุญาตนะคะด้านล่างลงมาเนี่ยก็จะมีในส่วนของแท่นชาร์จ wireless charger นะแล้วก็ช่องเสียบสาย ยู เอส บี นะคะเกียร์นะคะคันนี้ได้เกียร์อัตโนมัติแบบ ซี วี ที นะไม่มีรอยถลอกปอกเปิกเลยนะคะแล้วก็ในส่วนของเบรกมือเป็นเบรกมือระบบไฟฟ้านะคะคุณพี่ขาในส่วนของช่องวางแก้วคันนี้มีมาให้นะคะแล้วก็ในส่วนของเบาะนะคะอย่างที่แจ้งเป็นเบาะแอร์นะนี่คุณพี่ นะคะนี่ปรับความเย็นความแรงได้เลยนะคะสำหรับเบาะแอร์นะคันนี้เบาะติดแอร์นะสบายๆเลยตัวท็อป Camry เท่านั้นถึงจะมีนะคะพอมาชมกันต่อนะคะสำหรับในส่วนของด้านบนกันบ้างนะคะด้านบนนะคะคันนี้เนาะในส่วนของด้านบนหลังคาเนี่ยก็จะมีในส่วนของซันรูฟนะคะคันนี้มีมาให้แล้วเรียบร้อยนะคะเปิดออโต้เรียบร้อยนะคะถ้ากลัวร้อนมีในส่วนของม่านปิดให้แล้วเรียบร้อยนะแล้วก็กระจกนะปรับแสงออโต้นะคะกระจกมองหลังปรับแสงออโต้เรียบร้อยนะสำหรับใครนะคะที่ชื่นชอบคันนี้นะคะ Toyota Camry นะคะเครื่อง สองจุดศูนย์ Hybrid นะคะตัวท็อปนะ สองจุดศูนย์ Hybrid Premium รถปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะคุณพี่ขาคันนี้ราคาตั้งขายเพียง เก้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน จะเต็มฟรีดาวน์ได้นะคะผ่อนเริ่มต้นเพียง หมื่นห้าพัน กว่าบาทใครที่สนใจนะรีบติดต่อหาเซลล์รุ้งได้เลยที่เบอร์โทร ศูนย์ เก้า เจ็ด สอง ห้า หนึ่ง เจ็ด สี่ สาม ห้า เดี๋ยวเซลล์รุ้งนะคะพาพี่ๆไปชมกันในส่วนของห้องเครื่องกันต่อนะคะว่าห้องเครื่องคันนี้จะเป็นอย่างไรไปกันเลยมาค่ะพี่ๆขามาชมกันต่อนะคะสำหรับห้องเครื่องคันนี้กันบ้างนะคะบอกได้เลยน้องพาพี่ๆนะคะมาเปิดห้องเครื่องดูเลยนะคะจะได้เห็นสภาพจริงของเขานะคะสำหรับคันนี้นะคะแจ้งทุกคลิปเลยนะว่ารถนะคะไม่มีชนหนักไม่มีพลิกคว่ำไม่มีจมน้ำไม่มีกับสีกอไม้เล่มไม่มีชำรุดสูญหายนะคะสำหรับคันนี้ก็บอกได้เลยค่ะคุณพี่เครื่องยนต์เดิมโรงงานนะคะเดิมแท้โรงงานโตโยต้าแน่นอนนะคะคันนี้ด้วยความที่เขาเป็นไฮบริดนะคะคุณพี่ขาระบบต่างๆนะคะคุณพี่ก็บอกได้เลยว่าคุ้มค่าจริงๆนะหนึ่งเลยพี่ได้อัตราการประหยัดน้ำมันที่ดีนะคะในส่วนของแบตเตอรี่นะคะ warranty อยู่ที่ห้าปีตอนนี้ก็อาจจะหมดแล้วนะคะคุณพี่ขาแต่ไม่เป็นไรน้องดูในส่วนของฟิล์มยางแบตเตอรี่ให้เรียบร้อยนะคะแล้วก็ในส่วนของเครื่องยนต์เดิมโรงงานนะคะไม่มีรั่วซึมไม่มีของเหลวรั่วซึมรั่วไหลนะคะโครงสร้างตัวรถนะคะก็เป็นโครงสร้างหลักโครงสร้างเดิมนะในส่วนของคันนี้มีแผ่นฉนวนกันความร้อนให้เรียบร้อยนะคะสำหรับคันนี้นะคะใครที่อยากได้รถหรูสไตล์ผู้บริหารนะคะสี หายากตัวท็อปนะคะ คันนี้รุ้งแนะนำเลยค่ะกับ Toyota Camry นะคะ เครื่อง สองจุดห้า ตัว Hybrid Premium นะคะ รถปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะ คุณพี่ขา คันนี้นะ ราคาตั้งขายอยู่ที่ เก้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน นะคะ จะเต็มฟรีดาวน์ได้ผ่อนเริ่มต้นเพียง หมื่นห้าพัน ใครสนใจติดต่อหาเซลล์รุ้งได้เลยค่ะ ที่เบอร์โทร ศูนย์ เก้า เจ็ด สอง ห้า หนึ่ง เจ็ด สี่ สาม ห้า นะคะ วันนี้เซลล์รุ้งต้องขอลาไปก่อนฝากพี่ๆทุกคนกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่ลุงอัปเดตลงทุกวันค่ะ วันนี้เซลล์รุ้งต้องขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ